พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้อาจารย์ต๊อกนะครับมีรถไถคูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด SP นะครับ มานำเสนอนะครับ รถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับ ก็มาดูรอบๆคันนะครับ รถสภาพดีนะครับ สวยเครื่องดีเกียร์แน่นนะครับ ประกอบทุกอย่างนะครับผม นะครับ รถไม่ได้เก็บสีนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ หลังคาไม่แตกนะครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ระบบไฟออกหมดนะครับ ยางก็สภาพดีๆนะครับ สภาพรวมๆนะครับ ครับ เบาะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ สีเดิมนะครับทุกคันนะครับ การล่านอาจจะมีสนิมแต่ไม่ได้กินเนื้อเหล็กนะครับ เป็น ปกติธรรมดานะครับ เฟืองท้ายแน่นนะครับ เต็มกระทะไม่แตกนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตาช้างนะครับ เอายกให้หมดเลยนะครับ สามอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์นะครับ ครับอุปกรณ์ก็จะเป็นโรตารี่นะครับ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ นะครับ แน่นนะครับ สีเดิมนะครับ สภาพเยี่ยมนะครับ ไม่ผุกร่อนนะครับ ใบมีดยังเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างหน้าเต็มๆนะครับ ส่วนผานนะครับจะเป็น ผานพวนนะครับ ดี เอช อ่า สองนิ้วนะครับ ใบห้านะครับ สองสองห้านะครับ โปรนะครับ แน่นๆเลย ไม่มีฉีก ไม่มีดามนะครับ สภาพโดยรวมสวยๆนะครับ ใบเต็มนะครับ ก็สนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์ต้อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง เจ็ด เก้า สาม นะครับ ตำบลเมืองทอง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็ ชมทุกวันนะครับ มาทดลองได้นะครับ ก็สินค้าดีๆนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ไกลก็จะส่งให้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ